สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้กับช่องดีนัชชา เรามาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่อำเภอ บ้านโพค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะ ซึ่งมีน้ำตกเทียมให้เรานั่งชมดื่มด่ำกับบรรยากาศค่ะเขาว่ากันว่าสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ กับคาเฟ่นี้ค่ะ ที่มีชื่อว่า คอฟฟี่ฟอเรสต์ จากสะพานบางปะกงตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปประมาณ 11 กิโลนะคะ ก็จะถึงร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปแยกเลี้ยวขวาตรงแยก วัดหัวเนินค่ะ ตรงจุดนี้เดี๋ยวเรา เลี้ยวขวาวิ่งเข้าไปประมาณอีกสัก 3 กิโลนะคะ แล้วคาเฟ่ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ พอเลี้ยวเข้ามาเราทุกคนก็ต้องว้าว คือว้าวมากจริงๆ สวยตั้งแต่ด้านนอกเลยค่ะ จะเป็นลักษณะต้นไม้สองข้างทางนี้ยาวจนถึงที่จอดรถเลยนะ แล้วข้างในคือร่มรื่นมากค่ะ เราเข้ามาด้านในนี่ก็เป็นที่ร่มรื่นมาก ต้นไม้เขาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีสระน้ำ ตรงจุดนี้ก็คือเหมาะสำหรับการนั่งเล่นช่วงเย็นๆมากเลยนะคะ สถานที่เขากว้างขวางมากๆเลย เข้ามาตรงจุดนี้ก็จะมีรถโบราณ ให้เราดูนะ แล้วก็มีเรือ ส่วนด้านในเขาจะเอาเรือแบบนี้นะคะ ไปทำที่นั่งให้เราทานกาแฟอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เป็นรถโบราณ เขาก็จะจอดโชว์ไว้หลายคันเลย แล้วก็เป็นสำหรับที่นั่งทานกาแฟบนท้ายกระบะรถด้านหลังด้วยนะคะ สำหรับใครที่ อยากจะมานั่งข้างนอกก็นั่งบนท้ายรถได้ เขาจะมีโซนห้องแอร์ให้นะคะ ใครเกิดทันบ้างคะ รถรุ่นเก่าแบบนี้ ด้านนู้นเป็นรถไฟค่ะ นี่เราพอเดี๋ยวเราเดินเข้ามาด้านในนะ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกค่ะ เราก็จะหาที่นั่งกันตามจุดได้เลย นี่ค่ะ เรือแบบนี้เลยเขาเอามาให้เรา เขาจะมีเบาะให้เราลองนั่งนะ อันนี้เหมือนกับว่าเราได้ไปเที่ยวน้ำตกจริงๆเลยค่ะ จำลองมาได้เหมือนจริงมาก แล้วบรรยากาศคือดีมาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศของคาเฟ่ฟอเรสต์นะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการที่มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราอยากจะเข้าคาเฟ่อยากจะนั่งทานกาแฟชิลๆที่นี่เลยค่ะ เหมาะที่สุดสำหรับการพักผ่อน ในวันหยุดหรือวันที่เรามีเวลาว่างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกับช่องดีนัชชา ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ